ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ แต่อย่าให้คำว่าออเคส
We don't play orchestral or traditional orchestral repertoire.
ตราทำให้คุณเข้าใจ ผิด
We're not playing Beethoven.
เจฟ สไนเดอร์ผู้อำนวยการ วง Laptop Orchestra อธิบาย
We happen to use electronic instruments or anything.
ในเรื่องนี้
We're creating totally new pieces.
เจฟบอกว่าเราไม่ ได้เล่นเพลงออเคสตรา
The real idea of why it's an orchestra is simply that
ที่เป็นที่รู้จัก ไม่ ได้เล่นเพลงของบีโธเฟนโดยใช้ เครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์
there's a lot of people on stage doing it together.
แต่ว่าเรา แต่งเพลงใหม่ทั้งหมด
And it's a large group
แนวคิดที่ว่า ทำไมเป็นคำว่าออเคสตราก็ง่ายๆ
making electronic music with computers.
เพราะมีคนหลายคนบนเวทีเล่นเพลงด้วยกัน เป็นกลุ่มของดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ที่เล่นด้วยคอมพิวเตอร์ นักศึกษาจะได้เรียนการแต่งและแสดงดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะได้เพลงเหมือนกับเพลงประกอบภาพยนตร์ไซไฟ
The students in the ensemble are both musicians and programmers.
เจฟบอกว่านักศึกษาในวงจะมี ทั้งนักดนตรีและโปรแกรมเมอร์
Some of them are basically more musicians.
บางคนมีพื้นฐานเป็นนักดนตรี
Some of them are really coming from a programmer background,
มากกว่า บางคนก็ มาจากการเป็นโปรแกรมเมอร์ แต่ว่าพยายามจะลองทำอย่างอื่น
and they're sort of trying their hand at the other side.
ฮาน่าชินนักศึกษาดนตรีบอกว่าการแลกเปลี่ยนแนวคิดทำให้เกิดแรงบันดาลใจ
It makes you look at music in a different way. When I was first involved in it, honestly, I thought this was like the weirdest
ฮาน่าบอกว่ามันทำให้คุณ มองดนตรีในมุมที่แตกต่าง ตอนที่เข้ามาใหม่ๆเขาคิด
thing.
ว่ามันแปลก
This was completely different from music as I knew it before as a
เพราะว่ามันต่าง จากดนตรีที่รู้จักที่เรียน ในคลาสเปียโนคลาสสิก
classical jazz pianist.
นักศึกษากำลังเตรียมตัวในการแสดงบนเวทีเปิดตัวครั้งแรก ในคอนเสิร์ตทางวงได้เรียนที่จะเล่นเพลงของนักแต่งเพลงที่เชิญมา แดน อิลเกเซีย ผู้อำนวยการร่วมของวงบอกว่า โครงการนี้มีความไม่เหมือนใคร
The lines between all of these roles bleeds together so much in a laptop orchestra between programmer, composer, performer.
แดนบอกว่ามันไม่มีเส้น แบ่งระหว่างโปรแกรมเมอร์ผู้แต่งเพลงและผู้ บรรเลงมันหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ดาฟนา นาฟทาลี ผู้ประพันธ์เพลงบอกว่า แรงบันดาลใจออกมาจากจินตนาการและความอยากรู้ของเธอ
Sometimes I start out with a musical idea and then I go program it.
ดาฟนาบอกว่าบาง ครั้งเธอเริ่มจากแนวคิดทางดนตรีแล้ว ก็โปรแกรมมัน
Sometimes I play at my computer and say, what would happen if I make this and this do?
บางครั้งก็เล่นที่คอมพิวเตอร์
What would happen if I,
และคิดว่าจะเป็นอย่างไรถ้าทำแบบ นี้
bop my head and use that to control this other thing?
จะเป็น อย่างไรถ้าเล่นจังหวะ แบบนี้ และใช้เหมือน ควบคุมอย่าง
And out of that, I get an aesthetic idea that becomes part of the composition.
อื่น จากสิ่ง เหล่านี้ก็จะได้ความ คิดที่งดงามและกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของเพลง ดัฟนาบอกว่าผลงานที่ดีทางดนตรีไม่เคยเปลี่ยนจากการแต่งในแบบดั้งเดิม ถึงแม้เทคโนโลยีจะพัฒนาไปมากแค่ไหนก็ตาม
We're not going to have laptops that work in exactly the same way in 20 years.
ดัฟนาบอกว่าในอีก
So Mozart's music has been
20 ปีข้างหน้า แล็ปท็อปก็จะมีการพัฒนาไป
able to be played hundreds of years later.
อีก เพลงของโมซาร์ทยังคงมีคนนำมาเล่นหลาย ร้อยปีให้หลัง
We will see big, big changes in how we play computer music, I think, because the instruments are still
เราจะ ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใน วิธีการเล่นดนตรีคอมพิวเตอร์ เพราะจะมีเครื่องดนตรี ใหม่ๆเกิดขึ้นมา
in flux.
มีนักศึกษาทั้งสองสาขาวิชาที่เข้าร่วมในโครงการนี้ แดนนี่ ไรอันนักศึกษาคอมพิวเตอร์บอกว่าเราใช้เวลามากบนคอมพิวเตอร์เขาจึงคิดว่าหลายคนอยากแต่งเพลง
We all spend
และมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีที่จะแต่งเพลงจากอุปกรณ์ที่เราใช้ทุกวัน
What we're doing is we're exploring sounds that
เทรวิส เฮนลี่นักศึกษาดนตรีบอกว่าสิ่งที่เราทำคือค้นหาเสียงที่ไม่มีในธรรมชาติ หรือไม่ก็นำเสียงธรรมชาติ และเปลี่ยนเป็นเสียงที่คุณคิดไม่ถึง
Really can't imagine without hearing it.
วงออเคสตราต้องการขยายแนวคิดของการแสดง โดยท้าทายขอบเขตของดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ที่เคยมีมา ไปพร้อมๆ ร่วมคิดว่า
We all know
ออเคสตราแบบดั้งเดิมคือ อะไร
in the most general sense what an orchestra sounds like,
แดนบอกว่าเรารู้ว่าเพลงจากออเคส
because a composer hasn't invented every single instrument in the orchestra, whereas here,
ตราเป็นอย่างไรเพราะผู้ แต่งไม่ได้กำหนดรายละเอียดใน ทุกเครื่องดนตรี
the composer invents every single instrument that's playing,
แต่ที่นี่เรากำหนดทุกเครื่องดนตรีกำหนด เสียงในทุกชนิด
decides every single type of sound.
เจฟ ชไนเดอร์แสดงให้เห็นว่าอย่างน้อยเทคโนโลยีลำโพงก็ช่วยขยายขอบเขตของประสบการณ์ได้
It's six speakers in a hemisphere that radiate sound
เจฟบอกว่ามันเป็นลำโพง
all over, so people next to them can hear them.
6 ตัวในทรงกลมที่ส่ง เสียงไปทั่ว
The people on stage can tell who's playing what sound based on
ทำให้คนที่ อยู่ใกล้ได้ยิน คนที่อยู่บนเวที สามารถบอกได้ว่า
where the sound's coming from. The audience can have some idea of where the sound's coming from based on where they hear it coming from on stage.
ใคร กำลังเล่นเสียง อะไรจากที่ไหน ผู้ฟังก็พอจะรู้ได้ว่า เสียงมาจากที่ไหน โดยฟังจากจุดที่เสียงออกมาบนเวที ไม่เพียงแต่มหาวิทยาลัยพรินสตันเท่านั้น แต่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดและเวอร์จิเนียเทคก็มีวง Laptop Orchestra เช่นกัน และคุณก็ไม่จำเป็นต้องรู้วิธีการอ่านโน้ตหรือว่าการเขียนรหัสในการเข้าร่วมวง เพียงแต่คุณสนุกกับการสร้างสรรค์เสียงเพลงก็พอแล้ว พักสักครู่นะครับ ช่วงหน้าเราจะไปดูการท่องเที่ยวด้วยบอลลูนในอียิปต์ที่ตอนนี้กลับมาให้บริการอีกครั้ง หลังจากต้องหยุดไปเพราะอุบัติเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวเสียชีวิตเมื่อต้นปีครับ